สวัสดีทุกท่านครับผมตั้มเองวันนี้ผมก็จะมาพร้อมกับคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์นะครับซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมแค่อยากจะดูย้อนหลังตอนเราเก็บ teleport ในแต่ละอันในแต่ละครั้งในตอนที่ map ใหม่เข้ามาเฉยๆนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องเสริมในตอนท้ายนิดหน่อยนะครับเป็นการที่ผมไปทำ quest ประจำวันแล้วก็ไปเจอ NPC นะและในไลฟ์ในช่วงตอนต้นไลฟ์ผมก็ไม่ได้เปิดไมค์ด้วยผมก็เลยอัดเสียงแทรกมานะครับโอเคเราไปเริ่มดูกันเพลินๆกันเลยครับแล้วก็คลิปนี้ตอนช่วงท้ายตอนเจอ NPC จะอาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยมาจริงๆเพราะว่ามันเป็นในไลฟ์สดอาจจะควบคุมตอนพูดไม่ได้จริงๆนะ
สวัสดีคุณวงศกรด้วยนะครับ ได้ยินครับ ครับผม พอดีก่อนหน้านี้ปิดไมค์ไว้นะครับ เลยมีปัญหานิดหน่อย สำรวจโลกกว้างอันกว้างใหญ่ ตามทางของน้ำซึ่งโจมตีแช่น้ำลอยที่เก็บเพื่อควบคุมสถานะเปิดปิดตรงนั้นโดยตอนที่เราจะมีการทะเลจะมีทรายไหลออกมาทรายเต็มบางทีอาจจะนำมาซึ่งรางวัลที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ ว้าว คนใหญ่คนโตเต็มละ ขอไปดูบอสใหม่หน่อยสิ น่ารำคาญเหมือนหมอหนอนในแชมเลยนะ ถ้าไม่เอาตัวเบิร์ดมาเนี่ยเขาก็จะเลื่อยไปเลื่อยมาครับน่ารำคาญ พื้นที่หนึ่งนะครับที่มีความเจริญในตัวของพื้นที่ทะเลทรายที่มีพื้นน้ำพื้นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น อ๋อไม่ใช่มันเป็นเบอร์นี่ เรียบร้อยครับเปิดมาทั้งหมดแล้ว อุ๊ยนักวิชาการ รู้เปล่าครับถ้าเกิดว่าเจอ NPC อย่างนี้ เราต้องทำไงนี่ครับ เมาส์กับ Enter นะครับ เฮ้ยเมาส์กับไอ้นี่นะครับ เมาส์คลิกซ้ายกับตัวของไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าจัมโดดอะ spacebar อะไรพ่อมันอยากรู้เรื่องเหรอกด spacebar ดิ พ่อมึงสไลด์หนอนเหรอกด spacebar ดิ นะครับสไลด์ไปเลย เกลียดมากไอ้ NPC ที่แบบ ให้มีบทพูดอะ รู้งี้กดสุ่มภารกิจดีกว่าแต่มันต้องไปหลายพื้นที่ ขอแบบสุ่มรู้อย่างเดียวได้ไหม ไปกับบีเด็บ อ๋อมึงให้กูมาเป็นนักคุ้มภัย แบบเจออะไรเซ็ตหยอก็สู้ นะเพราะมี potion อยู่ใครมาที่นี่แล้วแหละ potion อยู่ไหนยังไม่เปิดเลย เฮ้ย ตกใจไหล ไปเปิดฝา เฮ้ยดูข้างในมีฟันกุดโผล่มาด้วย เล็กขนาดมันยัดเข้าไปยังไงก่อนหน้านี้ยังไม่มีเลยเกิดอะไรขึ้นวะ อย่าไปฟังคำจุกจิกของพวกเขา tama พวกเรารีบไปกันเถอะ เอากูมาทำไม ไหนด่าจะตีตรงๆไม่ถึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เยลานะ ธนูมันล็อกนะครับ ยังดี potion ยังอยู่ในกล่องดีที่ไม่แตกไม่งั้นอาเจียนกันยกใหญ่แน่ ไม่นายไม่ชินกับกลิ่นเหรอทั้งที่นายมันทำมันเองทั้งหมดนะ ใส่แมสไง อธิบายให้ฟังกี่รอบว่าที่เพิ่มคือ อารมณ์ทางสรีรวิทยาไม่เกี่ยวว่าจะคุ้นชินไหมตราบใดที่ยังได้กลิ่นร่างกายเราจะตอบสนองโดยอาเจียนโดยอัตโนมัติ ทำไมต้องพูดอีกรอบ มึงโง่เหรอมึงไม่เข้าใจเหรอ ว่าตัวของยันว่าแต่ตัวของยัสมิน หายไปไหน potion เองก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้พ่น คงไปเจอพืชหายากแล้วไม่ยุ่งกับการเก็บตัวอย่างแน่ๆยังไม่รู้สินะว่าคณะตัวของอามุ ทราพวกที่ชอบทำกันหรือไง เอาละงั้นวางยาขวดนี้ไว้พวกเราจัดการเองขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในเดินทางของวันนี้เอารับเอาไว้เถอะ คณะอามุตานี่นะ ครับ แม่ชักอยากจะรู้เรื่องราวของพวกนายต่อแล้วสิแต่กูไปเอาไฟมอนเจมก่อน